อ้ไปล้มทับทางเพิ่น
ค่ะ
ไปล้มเพิ่นลงไปบ่ได้ปะนะ
อืม
ปั้มต้นไม้ยังกูมาเนี่ยท่าน
อืม
ที่เพิ่นไป หมอทำเบิ่งนั่งเบิ่งน่ะ
ครับผม
เพิ่นเลยงวกมาแล้วเตะ
เออ
เพิ่นเลยเตะ
เตะเตะใส่ใส่พ่อ
เตะเขาจมทั้งนะ
เอาตอน
อยู่กกม่วงนั่น
โอ้ตอนที่
ก็เลยนั่งลงโอ้ย
ครับ ตอนเพิ่นเตะนี่เป็นจังไดพ่อ
ไว้จุกอึบล้นแล้ว
โอ้
ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มาที่บ้านของพ่อชัยนะครับผม เพื่อมารับชมรับฟังแนวทางนะครับผม แนวทางนี้ก็มาจากFC นะครับที่ได้ บอกมาว่าให้มาตามพ่อชัยให้หน่อยถูกมาแล้ว15งวดนะครับผม เอา15งวดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพ่อชัยนะครับ แต่แปลกตรงที่ว่าตัวเลขจะขึ้นตามตัวพ่อนะครับผม ขึ้นมาแล้ว15งวดพลาดแค่2งวดนะครับ FC ครับ เอาแนวทางจะเป็นแบบไหนตัวเลขจะขึ้นตามตัวพ่อแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพ่อชัยครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ FC ต้นมะพร้าวเป็นงวงช้างนะครับผม ตั้งแต่ต้นมะพร้าวเป็นงวงช้างเนี่ยมา ปุ๊บปรากฏว่าพ่อมีโชคมีลาภตลอดและมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นกับพ่อตลอดนะครับ เอาสิ่งแปลกๆเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพ่อชัยกันครับ15งวดติดนะครับผม
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่
สวัสดีครับครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ะคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพ่อชัยครับ
ครับมื้อนี้ก็ได้มามีโอกาสมาตะเวียงตะเว้นมื้อนก็มาค่ำเนาะพ่อเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็มาตะเว้นก็เลยอยากมาสอบถามประวัติที่ เรื่องเพิ่นว่าปู่เพิ่นขึ้นมาเพิ่นมาให้ผู้นั้นผู้นี้เห็นอยู่ตลอดเวลาเนาะผู้ใดไปเฮ็ดผิดเฮ็ดหยังนี่เพิ่นก็มาเตือนมาหยังเป็นภูมิที่ของเพิ่นครับ
ภูมิที่บ่ค่ะ อืม
ที่ให้ที่หน้าครับ
ผมที่อยู่แถวทงใหญ่นี่ล่ะ
ครับผมอืม
โอ้ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เนี่ย
อืม
อันมือเพิ่นเตะหั่น ผมปั้มต้นไม้ต้นเนี้ย
อืม
เพิ่นเตะไผค่ะ
เตะผมนี่แหละ
เตะพ่อนี่ล่ะว่าซั่นอืม
เอ้า
บัดนี้ผมปั้มต้นไม้ผมบ่รู้ เพิ่นย่างมานี่ล่ะเตะ
อืม
ไปปั้มต้นไม้งวยมาเพิ่นย่างมาพอดี
โอ้ไปล้มทับทางเพิ่น
ค่ะ
ไปล้มเพิ่นลงไปบ่ได้ปะนะ
อืม
ปั้มต้นไม้ยังกูมาเนี่ยท่าน
อืม
ที่เพิ่นไป หมอทำเบิ่งนั่งเบิ่งน่ะ
ครับผม
เพิ่นเลยงวกมาแล้วเตะ
เออ
เพิ่นเลยเตะ
เตะเตะใส่ใส่พ่อ
เตะเขาจมทั้งนะ
เอาตอน
อยู่กกม่วงนั่น
โอ้ตอนที่
ก็เลยนั่งลงโอ้ย
ครับ ตอนเพิ่นเตะนี่เป็นจังไดพ่อ
ไว้จุกอึบล้นแล้ว
โอ้
แต่ว่า
คือคนเตะนี่บ่
คือคนเตะนี่เดียว
แต่ว่าบ่มีคนแม่นบ่ค่ะ
มีไอ้พ่อใหญ่โซกนั่นผู้ขดมีรถแมคโครน่ะเลยขี่รถเข้ามาน่ะ
อืม
อืม
มาถามมันเนาะคนเรื่องกัน
เออ
เลยมาถามว่าเจ้าบ่ต้องถามข่อยหนีเลย ก็เลยบอกแล้วหนี
เออๆๆ
แล้วก็สิเบิ่งสีหน้าว่ามันคือเป็นเครียดๆขมๆไปจังซี่นะ
อืม เออๆๆๆครับ
แล้วเราหนีเลย
อืม
อืม
หนีเลยค้านไปได้ รถมอไซค์บ่แม่นคันนี้
อืม
เลยขี่เข้ามาในบ้าน
อืม
มื้อนั้นวันที่10 เดือนนั้นน่ะเมียเพิ่นอ่อมทรัพย์อยู่นะวันที่ 10น่ะ
ครับ ครับผมครับ
ก็เลยโทรเอาเรามาเบิ่งข่อยดูข่อยเป็นหยังวะนะซั่นดอก เราเลยมา
อืม
ก็นั่งอยู่เฮียนนั่นแหละนั่งที่รักที่เดียนั่นแค้นหลาย
ครับ อืมโอ
อื้ม
ก็เลยเขาก็เลยเอาไปอนามัยเขาบ่รับบัดนะอนามัยสำเภา
ครับผม เออๆ
แต่มันเขาก็เลยเอาขึ้นรถบ่
อืมๆ
ไปโรงพยาบาลเลย
ครับผม
นั่นล่ะ
อืม
อืม
นี่เรื่องมันน่ะไปนอนอยู่หั่น
อืม
ไปเฮ็ดไปเขารถทัวร์ไปซุมนี่แหละนะยะป้านะ
อืม อืม
ไปเที่ยวเบิ่งว่ามันเป็นอิหยังเลย
อืม
ปูเตะเราซั่น
เอ
ป้อมต้นไม้ทับทางซั่น
อ โอ้ครับ
ก็สูนอยู่ในใจก็ได้
เออๆๆๆ
อืม
มึงไปนี่กู เอาไม้นั่นน่ะกูอยู่ต้นใหญ่อยู่เขาซั่นแหละ
โอ้
มันบ่เห็นฮู้บ่ฮู้จักน่ะซั่นดอก
เออ
เออ
บ่จักสิมายามใดซั่น
ภูมิที่
โอ
ดอก
้
ค่ะ
ครับๆอืม
ก็เลยเว้าจังซี่แหละจะเว้าซะทางยายมาน่ะก็เลยเลี้ยวไป
เออ อืม
ฮอดนั่นตี 4แล้วหลานก็เลยไปหับออกมาจากโรงพยาบาล
ครับบ่เป็นหยัง
มันก็ บ่เป็นหยังแล้วก็ออกมาก็ซื่อๆนี่แหละ ออกมา
<laughs> แปลกอยู่ครับแปลกอยู่
เจ้าก็ไปฟันต้นไม้ล้มทับซุมน้องซุมนุ่งเขาเว้าให้นะ
เออ เออๆๆๆครับ
บัดนี้ก็เลย เฮ้ยมาหน้าก็บ่เฮ็ดดอกซั่นคันสิเฮ็ดอิหยังขอเพิ่นนำหมู่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เออๆครับผม
สิฟิตสิฟันสิเฮ็ดอิหยังก็อย่าขอเพิ่น้ซั่น
โอ โต
ขอฟันนี่เด้อจะฟันรถซั่น
โอ้ๆ
เขาบอกนะ
อืม
ครับอืม
ก็เว้าก็ตามผมพอแล้วซุมื้อนี้ก็
ค่ะ
สิฟันอิหยังก็บอกเขาเจ้าหมดเลยนะ
ครับผม
ลูกอยู่นี่ก็สุปั๊มต้นไม้ต้นหยังบอกเพิ่นเด้อสิปั๊มต้นนี้เด้อจะมาใกล้เด้อวางเสีย
ครับ
ปั๊มโลดซั่นดอก
อืมๆๆ
ปั๊มหมดได้ละ
ครับผม
แสดงว่าเพิ่นแพงกกไม้
ก็ได้บ่ก็บ่เป็นหยัง
บ่แม่นแพงแต่ว่าเพิ่นมานะ
อืม เพิ่นมาหาเรา
เออจัง
บัดมาเพิ่นมาศพนะ
จะ
โอ้คือจังหวะ
จังหวะเพิ่นย่างมาพอดีเราไปปั๊ม
จังหวะเพิ่น
เพิ่นย่างมา
ลง
ครับแม่นจังหวะเพิ่น
อืม
อืม
ย่างมามันนี่ทับมันยัง
อืม เออๆๆครับผม
สิฟันดาดเพิ่นจังซี่นะ
เพราะว่าเราบ่เห็นเนาะ
บ่เห็น
บ่เห็นตัวเพิ่นก็คือว่านั่นน่ะ
แต่ว่าก็บ่เฮียนบ่หยัง
ค่ะแต่ว่าอันเว้าอยู่นี่คือภูมิที่แม่นบ่ค่ะคือปู่ตา
บ่แม่นภูมิที่ภูมิหยังแต่ว่า บัดขึ้นน่ะ บัดลงผมก็บา บัดขึ้นผมค่อยปลง
อืม
เราให้ใกล้โตอยู่นี่น่ะ
โอ้
ผู้ปีนะ
ค่ะค่ะ
ก็เลย แล้วไปส่ำนี้แหละ
อืมบาดนี้คือได้ยินข่าวว่าถูกเลขดู๋ค่ะ
อืม 15งวดบ่
15งวดน่ะบา2งวด
15งวดบาสองงวดปะโธ
บา 2งวด่
ก็บ่ธรรมดาเดะค่ะ
บ่ธรรมดาแต่ว่าหังบ่ซื้อหลายถูกอยู่อย่างหลายที่สุดก็ 25,000 เท่านี้
อื
ครับ
อืม
นอกจากนั้นก็
ม
5,000 5,000 น่ะมันหลาย
เทื่อละ10ใบเทื่อละ12ใบเนาะครับเนาะ
ลอตเตอรี่ก็ถูกท้ายถูก2 ตัวก็ถูก
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ 3ตัว2ตัว
งวดนี้บ่ถูกนะลอตเตอรี่น่ะ ไปร้านทองหนองบูเขาควักไว้อยู่บ่มาแลกว่างวดนี้ซั่นก็ว่า
<laughs> โอ้ไปแลกอยู่ร้านเขาจำได้
โอ้บ่ได้ถูกบ่ได้จะดอก
โอ
เอ้อ
ก็เลย
อืมครับผม
มาบ่ถูกงวดนี้แต่ว่างวดนี้แฮ่งซื้ออยู่
อืม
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 บาดหนูสอบถามหน่อยค่ะ
ได้
ตัวเลขนี้ ได้มาแบบใดค่ะ ตัวเลข
ได้อยู่ตีนนะ
ฮะขึ้นเอาน้ำตูนี่บ่ค่ะ
บ่อยู่นำตัวได้อยู่ตีนนะ
ขึ้น
นำตัวก็สิมีอยู่ดอกยายเบิ่งอยู่แขนอยู่หม้องนี้ล่ะงวดนี้
อืม
แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันเฉลยพี่น้องขึ้นบ่ได้ขึ้นอยู่ตีน
อยู่หม้อง
เอาดูตรงตีนก่อนดูตีนก่อนก็ได้
เนี่ยว่าอยู่ตีนนี่ นี่อยู่ตีนนะ
อืม
โอ้อาให้คุณพ่อเพิ่นเบิ่ง
นั่นเบิ่งขึ้นมาอีกแล้วนี่
เอาเห็นอยู่นะ
อืมอืม
เนี่ยเป็นเลขหาบ่
เห็น
อืมนั่น
56
นั่น
โอ้ย ขออนุญาต
นั่นเห็นบ่
เอา
ด้วยค่ะ
เห็นไหมครับ
เออ
ซองได้บ่
เห็น
เอา
ผู้ตา
ไหมมองเห็น
นั่นนั่น
ดีเด้อ
เหมือนผมไหม
อ่านั่น
ให้ผู้ตาดีเบิ่ง
อืม
คัน
ซองได้บ่
ที่
ขออนุญาตนะพ่อ
เออบ่เป็นหยัง
อืม
เหมือนกันนะเห็นเหมือนผมไหมครับ
โอ้
เห็นเหมือนเห็นเหมือนเห็นเหมือน
ตัวใดก่อน
อยู่แก้มก็เหมือนกัน
อยู่แก้มนี่แฮงชัด
เบิ่ง
เออ
พี่น้อง
อยู่แก้มนะ
มานี่
เอาอยู่แก้ม
อยู่ตีนนะ
เอาดูตีนก่อน
เออ
ถ้าเบิ่งอั่นเราเห็นปั๊บแล้วเป็นบ่
อืม
ค่ะ
ผู้นี้ก็เข้ามาผู้นี้ก็เข้ามามันตรงกับของเจ้าของอะนะ
ครับผมอืม
ครับ
ตรงของเจ้าของงวดว่าหันซื้อบ่ได้นะ
โอ้งวด
อืม
ซื้อได้โพดแต่ว่าเขาคืน
บ่หัน
เออครับผม
โอ้บ่หันเห็นตัวใดงวดบ่หัน
หัวไปมา
เอาผ้าอันนี้ลงเลยค่ะ
ชัดบ่พี่น้องอยู่ใต้เป็นตาพี่น้อง
ค่ะเห็นเลขอยู่แก้มเพิ่น
ขออนุญาตนะครับ
โอ้เลขขึ้นน้ำตัวเพิ่นเด้อพี่น้องกอง
เอาอยู่แก้มเอาอยู่
แม่น
ไป
แก้มดีกว่าอยู่แก้มชัดคือกันพูดน่ะ
อืม
แก้มชัดเป็นชัดเลยพี่น้อง
พูดน่ะ เลขห้าน่ะ
ค่ะ
ใต้คางมุมเป็นตาพี่น้อง
เออเออนั่นน่ะ
ผู้นี้แปดพี่น้องเลขขึ้นอยู่น้ำตุนน้ำโตพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็ชัดครับ
อืม เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อขอซูมจักหน่อยเด้อค่ะอยู่
อยู่น้ำหนา
แต่ว่ามันสิถูกบ่ถูกบ่รู้
เต็มแก้ม
เออครับผม
อืม
ครับเดี๋ยวเอานิ่งๆนิ่งๆ
เอาอยู่นิ่งๆจักหน่อยค่ะ
นิ่งๆเดี๋ยวพอได้เห็นเห็นคักได้เห็นแต่ทีเดียว
นะครับ
ตัวไหน
เห็นเลข4ด้วยนะพ่อ
นี่
เอาให้
เลข 5 4 4 5
เบิ่งดู โอ้5445ติอาจารย์
แม่นเห็น4เห็น5เห็น7
อ๋อ
บ่มีขายแล้ว
754ครับ
แม่นครับ
เออเออ
เห็น
เอาง่ายๆพี่น้อง
อาจารย์แหล่ชี้หน่อยครับผม
เอาง่ายๆสิชี้
เออ
ตัวเดียวกันอยู่หลังหิน
ให้กันเบิ่งเลยอะไรนี่
ชี้เลย
แม่น
อืม
ตัวเนี้ยจะเป็นเลข4พี่น้อง
อ่า
ตัวเนี้ยจะเป็น5ตัวเนี้ยจะเป็น7
อืม
แดงจึงครึ่งพี่น้องแต่ว่าเรื่องปูแดงปูดำขึ้นมา
เออ
ชัดขึ้นชัดขึ้น
อืม
เอา
ชัดขึ้นชัดขึ้น
แคบไหม เร็ว
แต่ว่าเพิ่นก็บ่เฮ็ดอิหยังให้ดอก
ครับ
ก็แต่ว่าอย่าไปเฮ็ดเพิ่น
อืม
เหนียวไปเฮ็ดต้นไม้ล้มทับเพิ่นเนาะ
อืม
อืม
เลขขึ้นน้ำโต
คือเราก็คือศูนย์แท้เลยนั่นตัว
อือฮึ <chuckles> นี่แปลกเลยครับเลขขึ้นอยู่น้ำตัวน้ำขาน้ำหนาน้ำหยังเนาะครับเนาะ
ครับ
อืม
FC อันนี้ปูเพิ่นนี่เขาเห็นได้นี่เพิ่น
ปูเป็นอยากให้เขาเห็นพี่น้อง
ครับปูให้เขาเห็น
อืม
เขาก็เลยได้ไม่เห็นจังซี่นะครับ
เห็นตัวใดก็ค่ะ
เห็นหาอยู่มุมอยู่นี่จะเห็นใต้ใต้
อ๋อค่ะ มีตัวใดแน่
มี4มี5มี7
มีสีมีหามี
มีสี่มีห้ามีเจ็ด
754
ตัวเดียวกันกับเห็นเหมือนเมื่อนั้นเห็น
มีสี่มีห้ามีเจ็ด
แต่ว่า ซีแท้ๆเป็น 6
เอา FC ดูและคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม
7 1 มื้อนี้เห็นแปด
อยู่ใต้อยู่หัวมุมเป็นตาพอดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับหัวมุมเป็น
อืม
อืม
ตาของเรานะของเราจะเห็นมาชัดเลย้
โอ ตัวเลขจะขึ้นตามตัวพ่อเนาะ
เออขึ้น
แม่นครับ
โอ้ยบ่แม่น
ตามตัว
ถูกมาแล้ว15งวด
ถูกไหมครับ
บ่แม่นบ่แนว
บ่รู้แหล้วบ่รู้คนนั้นจะว่าเขามาอยู่นำกันก็บ่ได้เอา
เนาะ เออ <laughs> พ่อย่าน
<laughs> ย่านเพิ่นเตะ
อืมค่ะ
แต่ว่า เท้าพ่อก็ชัดนะ
ชัด
เท่ากับชาติครับ
อืม
ไม่เป็นไร
เอาทีละคน
เท่านี่ก็แดงขึ้นมาหา
ครับ
แนมอยู่นี่ก็หา
เอาละบัด
ขออนุญาต FC นะครับผม
คักๆพี่น้องอยู่นี่
เอา
แต่ว่าตีนี่เป็นหาเก่า
ไหนล่ะ
เดี๋ยวอยู่หน้าพ่ออยู่ดอกคือ
ผู้เห็นชัดเลย
อืม หน่อย
หนาชัด
พ่อเห็นตัวไหน
เห็นแต่เห็นคือกันนี่แหละไปซื้อแล้ว5665แต่ว่าเขาบ่ขายให้
พ่อซื้อตัวใดก็ค่ะ
พ่อหันมาจากหน่อยนะครับ
65
หันทางจากหน่อยเลย
โอ้
กลับไปอิหยัง
65
<laughs> พ่อจะเพิ่งกระหยบครับ
เก้าอิหยัง94 เก้า
อืม
อย่าติงนะพ่ออย่าติงเด้อ
อิหยังไปวางที่เขาบอกมาซื้อ เจ็ดหลายที่สุด
เจ็ดหลายที่สุด เจ็ดหลายที่สุดต้องหาตัวใส่ไหม
หาตัวใส่แหละว่าย่อหาใส่ด้วยนะ
เป็น75
พ่อมาก75
ตัวเดียวกับแก้ม
ตัวเดียวก็จะแก้มลองพี่น้อง
ครับ
อืมจุดเดียวกัน
มันเป็นแบบนั้นแต่ว่ายายหั่นฝันเมื่อคืนนี้ว่างู กำลังสิสมพันธุ์กันซั่น เราบ่ปลุกก่อนซั่น
อืม อืม
ลุกขึ้นมาเราก็ตีให้ฟังอยู่เราก็ตีไปเรียกกันแหล้วตัวใดบ่นะ72อิหยังนี่แหละ
เราฝันเราจังไง
ฝันว่างูหยังบ่ เกี่ยวกัน ซั่นกำลังสิผสมพันธุ์กันลูกก็ว่าสิเอาค้อนไปฆ่ามันอย่าฆ่าอย่าฆ่าซั่นเนาะ
ใหญ่ลงมาอยู่แก้มพี่น้องเลยหาพี่น้องนี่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 พี่น้อง ใหญ่แล่นลงมาอีกละแล่นลงมาพี่
แล้วสิซื้อตัวใดบ่จักนำเรา
บัดนี้อัน เลขที่คุณ พ่อมักนี่สิเป็นตัวใดค่ะ
มัก5กับ7หยังวะ
มัก5กับ7
อืม
แม่น
ค่ะ มึก
แต่ว่ามันสิเป็นจั่งใดงวดนี้บ่จักคือกัน
อืม แล้วก็มี65เนาะ
ไปโทรไปถามอีจ้อยมื้อเช้านี้บ่ได้ดอกซั้นบ่ได้ก็บ่ซื้อตั่วก็ว่า
เบิดแล้วเนาะ
ครับผม <laughs>
กับ 965กับ57
เอื้อยบอกมื้อ
94 65กับ57นะครับผม
คืนน่ะ ซื้อเลขให้อยู่เด้อซั้น
สถิติเก่า15งวด บ่ทันพลาดพลาดเขาก็พลาด2งวด
พลาดสองงวด
ครับ
แต่ว่างวดนี้ล่ะมันสิพลาดอีกหรือบ่พลาดเท่านั้นล่ะ
อืม
ครับผม
แต่ว่าคิดว่านี่ก็สิ
ครับผม
พลาดก็สิพลาดซื้อบ่ได้นี่ล่ะ
อืม
สถิติ
<laughs>
15งวดนี่การันตีได้เลยพี่น้องซาเบิดบ้าน
แม่น
อืม
จนเขาซาเบิดบ้านเนาะ
จนเขาซาเบิดบ้าน
เพิ่นบอกยายอันหยังบ่บอก
พ่อชัย
เอามาเบิ่งมาเบิ่ง
พอใช่ครับ
ครับ
มาเบิ่งมาเบิ่งดูมาถอดให้เลาเบิ่งเลาก็ว่า7 7อยู่
แต่ว่ามา
อืม
ไปบ่ปาก
อืมครับ
แต่ลูกเพิ่นมาเบิ่งบัดนี้ศูนย์รถแล่นรถ <laughs> ลูกเพิ่นแหม
เออ
อืม
<laughs> ผู้น้อยๆน่ะ
อืม
ครับ
มาเบิ่งตีนให้ย่าดูซั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วศูนย์จนแล่นรถบัดน่ะ
อ๋อ
เออ
เออบ่จักนำมัน แต่ว่ามาทีแรกก็อ้าเป็นหอนอ้าปากอยู่คือจั่ง
โอ้ครับเนาะ ครับ
ต้นมะพร้าวโอ้
นั้นตั่ว
ต้นบักพร้าว
ต้นมะพร้าวงวงช้าง
ม่วง
พี่น้อง
บัดนี้มันมามันก็เป็นห่วงสร้างแล้วบัดน่ะ
ค่ะ
อืม
งวงช้าง
โง่ลงแล้ว
แต่ก่อน
มีหูมีตา
เออมีหูมีตา
ตะกี้มัน
มีงา
มีงาพร้อมครับ
พญานาคเนาะ
อืม
แต่ก่อนเป็นคือพญานาค
พญานาคคือพญานาคนะพะโว้ขึ้นมาอ้าปากจั่งซี้ บัดนี้ มันโดนแล้วมันก็โง่ตั่วบัดน่ะ
ครับ
ครับอืม
โอ้ค่ะ
คล้ายๆว่าคล้ายๆแนวมูลลักษณะแล้วคือไก่ง่วงพันแนวกินได้แนวกินแล้วพันเอาหรือว่าได้อ้อยหรือว่าได้หญ้าได้หยังแล้วพันเอาจังซี้นะ
อืม แม่นนั่นล่ะเป็นซั้นแหละ
อื
เป็นต้นบักพร้าวได้เนาะค่ะเนาะ
ม มีโชคตลอดนะพ่อเนาะ
ไปเฮาไปเบิ่งต้นพร้าวกันครับพี่น้อง
ครับผม
แต่ว่า สิไปปะปีนี้ล่ะปลายๆปีมานี่ล่ะสิไคอยู่ปีนี้
นั่น
ครับ
ต่อไปบ่รู้คือกันล่ะมันนำบ่
ครับอ๋อขออนุญาต
พาไปเบิ่งต้น
ครับ
ไปดูต้นมะพร้าวนะครับพ่อ
อืม
ขออนุญาตเบิ่งต้นมะพร้าวบ่
ครับ ครับ
เบิ่งครับพี่น้อง
โอ้
มีงวง มีตา มีหู
โอ้ กกบักพร้าวง่วงสร้าง
เออ
FC
ต้นมะพร้าวงวงช้าง
เอาพา FC ซองน้ำง่วงสร้างเด้อค่ะ
คล้ายๆคล้ายๆกับอัน เวลาสร้างเพิ่นได้อาหารแล้วเพิ่นพันเอาเนาะพันสิเข้าปากจังซี้เนาะ
อืม เออๆๆอันนี้ปากเพิ่นน่ะ สร้างปังอยู่น่ะ
อืม
อืม
มันบ่มันโหดบ่